เอ้ย เด็กหญิงหน้ายาว ค่ะลูกเด็กหญิงหน้ายาวอะนอนเหรอคะ เอ้า ขึ้นนอนข้างบน เด็กหญิงหน้ายาว ดูพี่ฝิ่นดิพี่ฝิ่นน่ะ พี่ชาไม่อยู่ พี่ชาไปอึอยู่ข้างนอก ไปกับพี่กัน หนูอยู่กับพี่ฝิ่น พี่ชาไปกับพี่กัน หลับเฉยแม่คุยด้วย เอาหลับจริงเลย ไม่ได้หลับเล่น หลับจริงๆด้วย หลับท่าแปลกด้วย เอาคุยอยู่ดีๆก็หลับ หมอนี่ นอนท่าอะไรของเขาเนี่ยหืมแม่จะไปแล้วนะคะ คนสวย คนสวยค่ะ แม่จะไปแล้วนะ เอาพี่ฝิ่นก็หลับจริงๆด้วย ฟิน พี่ฝิ่นครับ แม่ก็กวน แม่กวนหนูกับพี่ทำไม หนูแต่พี่อาจจะนอนนะแม่ แม่อย่ามากวนได้ไหมเนี่ย ทำไมแม่ชอบกวนหนูอ้าวแม่ไม่กวนละ นอนเลยค่ะ